วันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันลอยกระทงของทุกปีจะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติไทย วันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะตรงกับวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การลอยกระทงในประเทศไทยมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคา กิจกรรมวันลอยกระทงนอกจากจะมีการลอยกระทงแล้ว ก็จะมีการประกวดนางนพมาศ ประกวดกระทง กิจกรรมการแสดงต่างๆ การลอยกระทงปีนี้แนะนำกระทงจากวัสดุธรรมชาตินะคะ และในครอบครัวเดียวกันใช้กระทงร่วมกันได้ค่ะ เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ วันลอยกระทงขอให้ทุกๆคนมีความสุข ลอยเคราะห์โศกออกไป พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ